ซื้อแตงโมมาถึงแล้วนะครับ บ้านดอนครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาหลายๆคนเนี่ยมันจึงเห็นหลาย
ลากมือหรอก
ฝาก เอฟ ซี นะครับ วันนี้มา ไลฟ์แตงโมนะครับ
อันนี้ปูมันบ่นี่ ปูแล้วปูแล้ว
ปูเลิศ น้อยๆก็เรียกออกนี่แหละอันยาวใช้หลายหน่วยละบาท
บ่มี นี่นะบาทบ่มี
มีตัวกันจะเอาไปเฮ็ดหน่วยละหาเหมือน ครับพี่น้องเว้าเล่นนะครับเด้อหาเป็นอีหลีคือเลขนั่นล่ะฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับเด้อ
เราเดาเราบอกดิ
มื้อนี้
บอกผู้ไข่แน่พ่อบ่ไปจะถือ
เอ่องวดนี้ เออเพิ่นถามนะครับ เอฟ ซี เพิ่นถามครับพี่น้องว่าเลขตัวใด ก็คงจะเป็นสิบเก้านะครับเนาะสองสี่ สามห้า ฝากไว้นะครับตัวกลับเก้าเจ็ด ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้
โอ้เขาซื้อแล้วก็ออกตามหาแล้วแม่
ก็แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ลุงของเก่าวันนี้
สอง
มาไลฟ์นะครับ
สี่
มาซื้อแตงโมแล้วนะครับ ที่บ้านดอนนะครับ มีลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปันวันนี้ฮานอยก็จะลงให้นะครับ หวยลาวเมื่อวานก็แตกไปนะครับ
เก้า
สู่เอ่อเลขที่ออก ศูนย์เอ่อแปดแปดสามนะครับ
สี่
แปดแปดศูนย์ก็เข้าไปนะครับ พี่น้องเมื่อวานนี้วันจันทร์ก็เข้าศูนย์สองสองศูนย์ ก็ลุงลงให้นะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นแตงโมอยู่นะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้อง
ห้า สองหกเสียได้ก็ได้ไปครับ
ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ
สองเก้าสี่ศูนย์
นับผิดนะเด้อ
สี่สอง
ครับฝากเอฟ
สาม
ซี ทุกท่านนะครับ
สี่ห้า
แนวทางแบ่งปันวันนี้
สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง
อ้าวทำไมฝนตกเหรอ
ห้าสี่ ห้าห้า
มันย้อยปกเป๊กปกเป๊กเหรอคือมันสังกะสีถือกแดดบ่
ห้าแปด
สวดสวดเยอะ
ห้าเก้า
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ แนวทางแบ่งปันวันนี้
สาม
เอาเข้าในในในเด้อ ขึ้นไปตั้งหนา
เจ็ด แปด
วันนี้จะอัดไปสักสองตัน เพราะว่าจะไม่ได้มาแล้วปีใหม่โควิดนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้อง
สาม
ก็แนวทางนะครับ แบ่งปัน
เจ็ด
ฝากไว้นะครับ
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง
รถก็เข้ามา
แปดสอง แปดสาม
ซื้อแตงกันมากมายนะครับ
แปดห้า
ฝากเอฟ ซี พี่น้องนะครับ
แปดเจ็ด
วันนี้
แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ร้อย หนึ่งแถม สองแถม สาม แถมสี่ หนึ่ง
แถมเสียบไปรวด
เจ็ดแปดสอง สาม
ร้อยแถมเสียบหนึ่งตัว
ห้า หก เจ็ด
ตอนนี้แตงโมกำลังขึ้นรถนะครับฝาก
แปด เก้า
เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่แนวทาง นี้มีรถแตงโมมาบรรทุกโอ้โห อัดออกไปเยอะแยะเลยนะครับคงจะหลายตัน เดี๋ยวได้เสริมแหนบแล้วก็จะใส่ทีละเท่านั้นแหละ ก็แผงก็ว่างนะครับแตงโมแพงครับพี่น้อง ทำไม่ทันนะครับน้ำหยดนะครับ
สอง
ฝาก เอฟ ซี ท่านด้วย
สิบเจ็ด
อันนี้ที่แนวทาง
แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้ซื้อไว้ด้วยนะครับเจ็ดแปดหนึ่งเก้านะครับ
ยี่สิบเก้า
แนวทางแบ่งปัน
สามศูนย์
ฝากพี่น้องนะครับ
สามหนึ่ง สามสอง สามสาม
สำหรับวันนี้
สามสี่ สามห้า
ครับพี่น้อง
สามหก
ไลแตงโมนะครับ
สามเจ็ด
นี่ครับ
สามแปด
เจ้าของแตงโมนะครับ
สามเก้า
พี่น้องฝาก เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด
นี่ครับแดงดีนะครับ
สี่แปด
น่ากินนะครับพี่น้อง
สี่
เอฟ ซี นะครับอยากได้ทักทาย add ไลน์ส่งให้นะครับ
ห้าหนึ่ง
ภูเก็ต และนองยะยองยะยา
ห้าสอง
พูดไม่เฉียกหรอกครับพี่น้องฝากไว้
ห้าสาม ห้าสี่
ก็แดงดีนะครับ
ห้าห้า
ยกมันออกมาเนี่ยมันจะแตกแล้วมันจะถูกอืมพี่น้องโอ้
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด
โอ้โอ้ยุ่ยนะ
เก้า
นี่ครับ
หกศูนย์ หกหนึ่ง
ก็แดงดีนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
สาม สี่
ลูกนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบบาทนะครับ
เจ็ด
ค่าส่งสองร้อยพี่น้องยะลา
หก
ปัตตานีนะครับ
เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
ฝากไว้นะครับพี่น้องที่แนวทางแบ่งปันวันนี้
เจ็ดสาม
ก็ลุงของเก่าก็มาซื้อแตงโมนะครับ
ห้า เจ็ดหก
ก็อยู่ในจังหวัด
แปด
เจ้าของนะครับตัวเองนั่นแหละพี่น้อง
เก้า ศูนย์
กาฬสินธุ์เนาะ
แปดหนึ่ง
ย่างตลาด
แปดสอง
ครับแตงโมบ้านดอนพี่น้อง
แปดสาม แปด
ศูนย์รวมแตงโมนะครับมีที่นี่ที่เดียว
ห้า แปดหก แปดเจ็ด
ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
แปด แปดเก้า
ผู้ที่ก็มาทักทายแอดไลน์ได้นะครับ
เก้าหนึ่ง
พี่ลุงของเก่าอยากทานนะครับ
เก้าสอง เก้าสาม
ฝากพี่น้อง
เก้าสี่
เอฟซี ทุกท่าน
เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ร้อยหนึ่งแถม สองแถม สามแถม
แถมเติมไปด้วยนะ
สี่แถม
เพราะว่า
สอง สามประเพณีชอบสี่ห้า
โอ้
หก
วันนี้มีสี่สองสี่
เก้า
ชอบสี่มีสี่ออกสี่สองสี่
สิบสอง
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
สาม
ไปพูดกันเรื่องนับแตงนะครับ
ห้า
<laughs> ไม่ได้บอกหวยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง
สิบเก้า
ฝาก เอฟซี ไว้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้อง
ยี่สิบ สอง สาม
ก็เช่นเคยนะครับลุงลงให้นะครับสำหรับวันนี้
ห้า เจ็ด
ก็ประมาณนี้นะครับฝาก
ยี่สิบแปด
เอฟซี
เก้า
ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ
สามสอง
ที่บ้านดอนนะครับแตงโมนะครับสวยๆนะครับ
ห้า สาม
ลุงต้อง
สามเจ็ด
นำไป ขายต่อนะครับ
สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด
ซุ้มนี่
แปด
อันเดียวกันบ่นี่
เก้า
แตงโมจ้า
ห้าศูนย์หนึ่งข้อหนึ่งแม่นอยู่นี่ห้าหนึ่ง ห้าสอง
ห้องกลาง
อันนี้บ่สองบาท
สาม ห้าสี่ ห้าห้าเบอร์เดียวกันก็คือที่นี่จ้าห้าหก
ว้ยคือน้อยแท้
ห้าเจ็ด ห้าแปดกระโปรงกล่องให้ขึ้นไงห้าเก้าไม่ได้เฮ็ดไงหกศูนย์ หกหนึ่งเฮ็ดตามเบอร์หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก
นี่มันน้อยนะก็จะว่าเดี๋ยวสมไป
เจ็ด แปด เก้า เจ็ดศูนย์
มันถึก
เจ็ดหนึ่ง
ก็คงจะได้เอาอยู่นี่
เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกมามาเจ็ดเจ็ด
นี่
เจ็ดแปด
เรียกอะไรสามกองเรียกอะไร
เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง
มาทางมาคุยทางพี่
แปดสอง แปดสาม
เบิ่งเลยไอ้กองหนึ่งทะเบียน
แปดสี่ แปดห้า
นี่ ทางคุณไปเมียนได้
แปดหก แปดเจ็ด แปดเจ็ด
ฝาก เอฟซีพี่น้องนะครับ
แปดแปดพี่พี่มาเบิ่งกองบักใหญ่แปดเก้า เก้าศูนย์
แนวทาง
เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม
แล้วพักกวางไหนมีสามกวาง
เก้าสี่ เก้าห้า
กวางนี่ก็งาม
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
มักกวางไหน
ร้อย
เออ
แถมหนึ่ง แถมสองเอาเครื่องแถมสามหาเครื่อง แถมสี่ แถมหาเนี่ยให้มาก็ได้ไก่
เออ <laughs> ลอยขึ้นไปเรื่อยได้ไหม เออ
สามสี่ ห้า
นี่จะยังไงเด้อถ้าคุณก็แม่นได้
เจ็ด
เออ
แปด
นี่
เก้า
ทำตั้งคุณก็แม่นเด้อจะมากวางไหน
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบสี่ สิบห้าเอาบ้านบ่มือนี่ สิบหก สิบเจ็ด
ถ้าก็ว่ามันถือคักเลยได้
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ก็มาติดตาม
ยี่สิบแปด
ก็แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ
เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง
ลุงของเก่าขายแตงโมนะครับ
สามสอง สามสาม
มาขึ้นแตงโมอยู่นะครับยังไม่ได้ไปขายพี่น้อง
สามสี่ สามห้า
ก็มารับแตงโมมาแต่เช้านะครับ
สามหก สามเจ็ด
กินข้าวนอกบ้านนะครับวันนี้
สามเก้า
ฝาก เอฟซี
สี่ศูนย์
นะครับ
สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม
ก็สำหรับวันนี้แนวทางนะครับ
สี่มันหลายกับยางเนาะสี่ห้า
หลายมันหลายโม่มันหลาย
ก็
สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่
ขายคือเจ้ามันจะขายไง
ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด
ผู้ไปขายก็จะขายง่ายนะ
ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม
ก็เบาหวานรับประทานได้นะครับความดันเบาหวานไม่ผิดนะครับพี่น้องฝากเอฟซีทุกท่านนะ
หมดแล้วบ่หมูอ้าบ่ไปเรื่อย
เจ็ด
ครับ
หก
ก็แนวทางวันนี้นะครับลุงกองเก่ามารับแตงโมนะครับฝากเอฟ
หกเก้า เจ็ดศูนย์
ซี พี่น้องนะครับ
เจ็ดหนึ่ง
มาแล้วก็มาเข้าห้องน้ำ
เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ด
แนวทางนะครับ
เจ็ดห้า
ไม่อย่างนั้น
ลุงลงให้
เจ็ดเจ็ด
แดงแป๊ดแรดเลยยังวะ
แปด
ไม่รู้อ่ะ
เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกคือบอลบอกขั้นแปดเจ็ด
เหลืออยู่ร้อยก็หน่วยเบิ่ง
แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
แถมมัดนั่นพอดี
ร้อย แถมหนึ่ง แถมสอง
ไปสุกเข้าไปเด้อนั่นน่ะ
แถมสาม
อ่ะ
แถมสี่
แถมห้า
ห้า
พูดล่ะ
แถมหก
ก็มันเฮ็ดไว้พอดีคักเนาะ
สี่ร้อย สี่ร้อยลูกเอาอีกไหม
ว่าไล่สดพร้อม ไล่สดพร้อม
ห้วย เอาอีกจักร้อยนี่บางมีอยู่
นี่เด้จ้ะ
ไอ้
นี่เบอร์
มันก็บ่ทอหมู่เบอร์นี่
มันมันมันปกบักโม่คนละพื้นก็พอมาได้เนี่ยมันอยู่กับพื้นหน่อยจักหน่อย
มันคนละขั้นกัน
จ้ามันคนละขั้นมันถึงขั้นขั้นหนึ่ง
อยาก
บ่แต่บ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 ่อันนั้นมาย่างเบิ่งซื่อ
เราพ่อไปเขาบ่ค่อยละร้อยก็หน่วยหนึง
นี่เหลืออยู่ เท่าไหร่มั้งจ๊ะ
ได้หันร้อยก็หน่วยหนึงกับเบิดพอไปเอาซอยแม่
เดือนละห้าบาท
แม่น
ไปไปเบิ่งกัน
นี่ซ้ำกันนี่ล่ะ
เออ
พูนอยู่สุดต้นคุณ
เนี่ยหยิบไปชุดทุดได้แล้วมีร้อยก็หน่วย
ชุดพุ่นบ่
แม่นอันที่
แมน
วันพ่อใหญ่นั่นมาเอาบ่
จักร้อย แม่นพญาพ่อเบิดแม่นเราแค่เราแค่สองร้อยหน่วยหนึงมันเหลือร้อยก็หน่วยนี่ล่ะ
ที่เหลืออันบ่ พากันไปเอา เออ เออไปเอาน้ำน้องก็ได้
เอาของใหญ่ข่อยก้อนก็ได้
เออ
แย่มึงมาขายอยู่อยู่ขาว เอามันเป็นอันนั้นแม่มันเป็นที่หยังของมันเป็นอัน
เออ
เรามีเงินพันเดียว
เออ
เออเรามีเงินพันหนึ่งเราได้ให้เรา แต่เราบ่หมดแต่มันมันขายได้หมด แม่น
จะบอกว่ามันจะคุ้ม
บอกว่ามัน
หมูให้
ถุงมัน
เอาใจแล้วก่อน
ไปถุงมัน
ใจพูดก่อนฝาก เอฟ ซีพี่น้องนะครับวันนี้แนวทางแบ่งปันนะครับ
มีเงินพันนี่ ราคาที่ใครที่มีแต่ว่า
ฝากไว้นะครับทะเบียนรถลุงของเก่านะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
โอ้ยหมูตัวละเจ็ดกิโลกินบ่หมด